ไปแต่งหน้าก่อนพี่น้อง คุยกันไปนั่พี่น้องเฮาคุยกันไปนั่นะคะ วันนี้จริง ๆ แล้วแม่พรที่ทำจิตใจให้สงบที่สุดนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่แล้วก็เป็นวันดีด้วย แล้วก็มื้อนี้เฮาตั้งใจที่โชว์ผลงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะอยากโชว์ผลงานเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ให้พี่น้องชาวขอนแก่นได้เบิ่งผลงานเฮานะคะ แต่แล้วมันก็หลาย ๆ อย่าง มันก็ทำให้เกิดการซีเรียสขึ้นมา มาตอนหัวค่ำนี่เองพี่น้องบ่ได้แม่นเวลาโดนเด้หัวค่ำนี่เองนะคะ ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างเราไม่รู้เรื่อง จริงๆอะแม่พรตั้งใจว่า สิไลฟ์สดมื้ออื่นนะคะพรุ่งนี้เราจะไลฟ์สดให้แบบ อ่า เด็ดขาดไปเลยก็คือพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่ามื้อนี้แม่ตั้งใจว่าสิบ่เว้าอีหยัง เพราะว่าวันนี้วันพระเราจะไม่พูดอะไรมากมาย
ออกเนี่ยเพลง
อ่ะมื้ออื่นแม่พรจะไลฟ์สดเป็นทางการนะคะ ว่าพวกเราจะเอายังไง
แล้วเจออะไรบ้าง
อันนี้เขาเหมือนรู้ว่าเขาแกล้งหรือไม่แกล้ง แต่ว่าเราเสียหายที่สุด เราเสียหายที่สุด ทั้งทั้งที่หูว่าเขามีงานน่ะพี่น้อง ทั้งทั้งที่รู้ว่าเรามีงานวันนี้ด้วยลอยกระทงลอยกระทงอยู่นี่พระจ้างมาตั้งแต่ปีที่แล้วอีกต่างหาก แล้วพอมาถึงวันงานน่ะเขาเดินทางมาจากเมื่อคืนนี่เขาก็รู้ว่าพรุ่งนี้ต้องไปงานต่อ เมื่อคืนนี้ก็แสดงด้วยกันพรุ่งนี้ก็ไปงานต่อ แล้วทำไมวันนี้มาทำแบบนี้ ไม่ถูกต้องเลย ไม่ถูกต้องทำให้เราเสียหายมาก ๆ เลยนะคะเฮ็ดให้เขาเสียหายอีหลีทั้งๆที่ตลอดเวลาออกงานเนี่ยแม่พ่อเนี่ยอดทนกับหลาย ๆ อย่าง อดทนกับการที่หลาย ๆ อย่างเฮ็ดว่าหนึ่งแม่พ่อสิบ่เว้าบ่ปาก อยากให้งานมันออกมาดีแค่มื้อนี้อดบ่ได้แล้วพี่น้องอดบ่ได้นะคะ อดบ่ได้ แล้วหน้าเวทีน่ะ เราต้องแก้ปรับปรุงหลายๆอย่างใส่สถานการณ์ ทั้งๆที่เราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลยเขาอยากให้มันราบรื่น แต่ว่าวันนี้เราต้องแก้ แก้สคริปต์การแสดงแก้อย่างหลายๆอย่าง จากที่เราตั้งใจว่าเขาสิขายงานเขาสิขายผลงานเขาสิอย่างหลาย ๆ อย่างโชว์พี่น้อง มันไม่ใช่เลย มันไม่ใช่ เป็นอย่างต้องเฮ็ดกับแม่แบบนี้ เออ เป็นอย่างต้องเฮ็ดกับแม่แบบนี้ ยอมรับว่าเสียใจมาก แต่ว่ามื้อนี้แม่พรตั้งใจว่าสิบ่เว้า เพราะว่ามื้อนี้แม่พรต้องแสดง มันต้องทำจิตใจให้นิ่งที่สุด มื้ออื่นแม่พรสิเว้ากับเหตุการณ์หลายๆอย่างให้ฟังว่ามันเป็นอย่างอย่างไรบ้างแม่พรสิเว้ามื้ออื่นให้ฟังหลายๆอย่าง แล้วก็ถ้ามาทำกับเราแบบนี้มันก็ร่วมงานกันไม่ได้แล้ว หลายงานมากที่เราอดทน อืมหลายงานมากที่อดทน แต่พอมาหอดมื้อนี้ก็คือมันอดบ่ได้แล้วพี่น้อง ยังไงก็ต้องพูด เป็นใดก็เป็นกัน ที่พระอาจารย์เพิ่นท่วงหรือหลวงพ่อเพิ่นท่วงทั้งใดก็ตามเพิ่นท่วงมาที่ว่าปานตาเห็นพี่น้อง คือจะผ่าตัดสายเลือดสายเลือดของเพชรลำเพลินจะผ่าใหม่หมดเลยตอนเนี้ยเดี๋ยวมีเหตุการณ์อีหยังแน่พรุ่งนี้แม่พรจะไลฟ์สดให้ฟัง ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวนะมื้อนี้แม่พรเจออย่างแน่มาแต่มื้อเช้านี่มื้อเช้านี่แทบวันนี้แทบจะไม่ได้นอนเลย หลายเหตุการณ์มาก ตั้งแต่เช้าเลยพี่น้องตั้งแต่เช้าตั้งแต่เฮาเก็บไว้ที่แล้วซะเจอเหตุการณ์มาตลอดเลยทั้งวัน แล้วซ้ำมาน้ำเมื่อต้องหัวค่ำอ้าวรถบัสได้พาเด็กเข้าหลังเวทีมันเป็นไปได้ยังไง
ปัญหาเรื่องเงินหรือเปล่าแม่
ไม่มีแม่ไม่เคยค้าง
ตั้งแต่มา
ตั้งแต่ออกงานมาแม่พรสิบีเงินจุดนี้ไว้ไว้ให้กลุ่มนี้เลยพี่น้องไว้ให้กลุ่มนี้เลยเพราะว่าแม่ไม่อยากให้เสียตรงนี้
จ่ายวันต่อวัน มีงานมือวัดด่านพระอินทร์ที่บอกว่าก็แจ้งไปก่อนแล้วว่าเมื่อนั้นเป็นเป็นงานฟรีเด้อแต่มันก็จะมันจะจ่ายเงินช้า เราเอามาทบกับมื้อเช้านี่เป็นสองงาน
ใช่มื้อเช้านี้แม่พรจ่ายเป็นสองงานกับมือดานพระอินทร์มือดานพระอินทร์ก็คือสิบสามแล้วก็มื้อคืนเป็นสิบสี่แม่พรกระจายไปเบิดเลยไม่ได้ค้างกันเพราะว่าหนึ่งแม่พรไม่อยากให้มีปัญหาอยากให้เขาทำงานเต็มที่เราก็เต็มที่เหมือนกัน
เมื่อเช้านี้ก็ มื้อเช้าก็เคลียร์เสร็จแล้วเคลียร์เสร็จแล้วค่อยออกเดินทางนำกันแล้วเราเราก็ขี่รถนำก้นรถบัสมาออกจากงานมาคือเคลียร์เสร็จแล้วนะคะ
แล้วอยู่ๆมาบอกว่ารถบัสไม่พาเด็กเข้างานเอ้าบอกว่ามาบอกค่ำๆที่มาแก้สถานการณ์ให้แม่แบบไหนจะมาแก้สถานการณ์โดยที่ว่าเธอจะมาขึ้นเต้นให้ฉันเหรอเป็นไปไม่ได้เธอเสียคำบอกอีหยังมาแก้ไขมันก็แก้ไม่ได้นอกจากจะหาเด็กมาเต้นให้ฉันหาเด็กมาเต้นให้ฉันแล้วจะหาที่ไหนถึงจะทันอ่ะแล้วตอนนี้เด็กมันอยู่ไหนอ่ะบอกว่ารถไม่พาเข้ามาแม่พ่อมาเคยถ่วเด็กหน่อยเด็กทำงานดีมากแล้วเราก็ไม่เคยบิดไม่ไม่ค่อยบิดไม่ค่อยว่าข้างว่าแม่ก็ต้องหาไว้ให้สำหรับกลุ่มนี้เพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่เราต้องเอามาโชว์แล้วอยู่ๆมาทำอย่างนี้ได้ยังไงแล้วมือนี้นะเป็นมืองานใหญ่พร้อมงานใหญ่มากงานใหญ่ของของขอนแก่นเลยอ่ะแล้วซึ่งเขาก็รู้ผู้ว่างานในแต่ปีที่แล้วก็คือลอยกระทงบ่มีดอกเพชรลำเพลินบ่มีงานลอยกระทงเป็นไปได้เป็นไปบ่ได้พี่น้องปีที่แล้วก็เรียนอยู่อำเภอบัวขาวเออปีที่แล้วเขาเรียนกรุงเทพเนาะปีก่อนนี่เรียนอยู่บัวขาวมันมีงานตลอดลอยกระทงมีทุกปีสิมาบอกว่าไม่รู้ว่ามีงานเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าเมื่อคืนเด็กๆเขาก็รู้ว่าวันนี้เรามางานต่อที่ขอนแก่น แม่พรสิบ่รับรู้อิหยังต่างๆไม่รับรู้การแก้ไขการแก้ตัวอะไรต่างๆไม่เอาแล้ว ก็คือเว้ากันเนี่ยมันตกแตกเลยว่าเสียวจังไหน จริงๆอ่ะ แม่พรสิเว้าซ้ำนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้เพราะแม่พรสิแต่งหน้าแล้วแต่งหน้าสิเตรียมขึ้นเวทีพรุ่งนี้แม่พรจะเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ปัญหาทุกอย่างที่ว่า พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าจะเพิ่นจะทำการพาสายเลือดใหม่ของเพชรลำเพลินเพิ่นสิพาแบบใด พี่น้องเสียบอกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ มื้อนี้แทบสิบ่ได้นอนเลยแก้ไขปัญหากันมาตั้งแต่เช้า เอาอีหยังสิเกิดไงมันเกิดให้มันเกิดไปคักๆให้มันเจอคักๆลองเบิง อันใดอันใดก็มันเจอเข้ามาเบิดๆลองเบิงดู และต่อไปจะเป็นอย่างไรแม่พรสินิ่งได้ซ้ำใด ให้เพิ่นทดสอบแม่พรให้ทดสอบคักๆโลด สินิ่งได้ซ้ำใดเอ้าอยากฮู้คือกัน แต่ว่าปัญหาของวันนี้นี่พี่น้อง ถ้าทุกอย่างแก้ไขให้แม่ไม่ได้ เท่ากับจะแก้ไขกันเองแต่ว่าต้องคุยกันแม่พรยอมมาได้อีกแล้วเพราะว่ายอมมาหลายงานแล้วอ่ะ บ่เว้าบ่จาบ่ปากวิแต่ยิ้มสู่ยิ้มสู่ตลอดข่มใจไว้ว่าอดเอา หลายงานมากที่ที่ที่มันพลาดกันหลายงานมาก บ่แม่พรบ่รับ บ่รับคำแก้ตัวอย่างต่างๆสิมาแก้ตัวนู่นนี่นั่นบ่เอาแล้วพอแล้ว มันฟังไม่ขึ้น มันฟังมาขึ้นจักอย่าง เพราะว่ามันมันมาจากงานน่ะเราเดินทางมาด้วยกันแท้ๆเนี่ยแล้วอยู่ๆบอกว่ารถบัสไม่เข้างานเป็นไปได้ยังไง พวกคุณไปเคลียร์กันยังไงเราไม่รู้อะ พวกคุณไปเคลียร์กันกับรถกับคนของพวกคุณยังไงเราไม่รู้แต่ว่าเรารู้แต่ว่าเราจ่ายไปหมดทุกอย่างแล้ว ถ้าสิมาบอกว่าทั้งว่องมิดผิวเรื่องค่าตนค่าโตหยุด ตรงนี้แม่พรแหงเป็นมันค่าใจทุกอย่างตลอดเลย
เอ่อพี่
เรื่องค่าตัว
พี่บอมแบมคะงานงานบึงกาฬงานของอะไรคะ ที่มาบอกเนี่ยค่ะ งานบึงกาฬงานอะไรคะไอเป็นวงอะไร ไอรีเช็ค ให้หนูหน่อยเพราะว่า
รถพาเด็กเข้าอุดร แล้วมาบอกมาบอกตอนค่ำๆแล้วให้เจ้าตัวมาแก้ตัว ว่าเหตุผลนู่นนี่นั่นไม่ถูกต้องค่ะ สิมาแก้ตัวอีหยังแม่พรบ่รับรู้ทั้งนั้นมื้อนี้ไม่รับรู้ทั้งนั้น มันไม่ใช่งาน งานนี้มันไม่มันบ่เป็นงานกระทันหัน มันบ่เป็นงานเพิ่งจ้างเมื่อวานนี้
ได้ค่ะพี่อ่า
มันไม่ใช่งานเพิ่งจ้างเมื่อวานนี้
ไปเอาบิ๊กบูมคือวันเนี้ยเขาจะเอาบิ๊กบูมนั่นแหละมาช่วยยี่สิบคน แต่ในระยะเดินทาง เดินทางมาจากอุบลมาฮอดนี่มันฮอดที่ประมาณเที่ยงคืนกว่าแล้วพี่น้อง
เที่ยงคืนจะมาเต้นให้ฉันยังไง
มันเต้นบ่ได้ค่ะ
เป็นไปไม่ได้ สิมาแก้ปัญหาเอาคนอื่นเอากลุ่มอื่นมาเต้นให้เราอ่ะ แม่ไม่เอา ซ้อมกับว่าได้ซ้อม มากกับว่าท่านสิมาเต้นเที่ยงคืนมาเต้นในไผเบิงเที่ยงคืนเขาแสดงหมอลำกันแล้วบ่ได้บ่ยอมบ่เอาพร้อม แม่พรไม่เคยโมโหใครขนาดนี้ในในชีวิตเลย พี่น้องสิบอยฟังเลยบ่เคยเครียดบ่เคยโมโหขนาดนี้หักหน้ากันชัดๆ เจตนาฆ่าฉัน บอกแค่นี้ล่ะ เจตนาฆ่า ถ้าคุณไม่เจตนาคุณจะทำอย่างนี้ได้ไง อันนี้คือเจตนาละ
พี่บอมแบมอ่าส่งมามาทางเพจนะคะ
ทำสัญญาต่อกันน่ะ อย่างต่ำยี่สิบสี่คนพี่น้อง
ถ้ามีหลายก็มาหลาย
คือแม่จะเอาที่สุดก็คือกลุ่มนี้สามสิบคน เพราะว่าทางวงเรามีสามสิบกว่าคนแล้ว ถ้าเอามาเพิ่ม แล้วอย่างต่ำเนี่ยก็คือยี่สิบสี่คน แต่ปรากฏว่า มืองานอ่าพระอาจารย์อ่ะวัดดานพระอินทร์มาสิบห้าคน แล้วขึ้นเต้นสิบสี่คน มารถบัสคันหนึ่งนำมันจากหนองคายมามาไอ้มุกดาหารมันเท่าใดพี่น้องคิดเบื้องรถแล้วก็ไม่ยอมบอกเราว่าจำนวนเท่าไหร่ด้วย แม่ก็โอนค่าน้ำมันให้ มาถึงงานสิบกว่าคน มันเป็นไปได้จังไหน แล้วไปงานเมื่อคืนนี้แม่ก็ได้ไปหาทีมอื่นมาซอยเฮ็ดเอาปานนันเด้พี่น้องเฮ็ดเอาเพราะหยังเขามาให้เราไม่ครบอ่ะ เราก็ต้องหาทีมอื่นมาเสริมสิเพราะคุณเอามาให้ฉันไม่ครบอ่ะว่าเอาเรื่องอีกต่างหากอาเจ้าไม่ข่อยว่าครบข่อยยังบ่เอาเรื่องข่อยยังบ่ว่าให้เจ้าข่อยไปเอาทีมอื่นมาเสริมมูเจ้าอีกอ่ะ แล้วอยู่ๆวันนี้น่ะ บอกว่าเด็กๆบอกว่าเราเอาทีมอื่นมาแทนเขา มันเป็นไปได้ยังไง คือบ่มีสมองแท้เอาทีมอื่นมาเสริมเพราะเอามาเสริม เพราะว่าพวกคุณเอามาให้ฉันไม่ครบ ก็ต้องเอามาเสริม เสริมให้มันเยอะ
อันนี้คุณพอลล่า คุณใช้อารมณ์ลองมาอยู่ที่หน้างานดูนะคะสำหรับงานใหญ่ที่จ้างมา วงหมอลำใหญ่
ใช่
มีแดนแค่สิบกว่าคน คุณจะรู้สึกจั่งใด
มันไม่ได้ค่ะ
ทำมันทำ
ตอนนี้อีหยังก็ตามแต่พี่น้องเฮา
คือตอนเนี้ย
ตอนนี้อีหยังก็ตาม
เสีย งานเสียเลย
เราเสียแล้วตรงนี้ เราเสียตรงที่เราโชว์ไม่ได้แล้ว อันนี้คือหักหน้ากันชัดๆเลย เพราะรู้ทั้งรู้ว่างานนี้เป็นงานใหญ่ของเรา แม่พรเนี่ยซีเรียสกับงานทุกงาน ซึ่งเราอยากให้วงของเราออกมาดีตลอดบ่ได้เกี่ยวกับงานน้อยงานใหญ่บ่ได้เกี่ยวกับหยัง ที่เราหามาเสริมมาเสริมทับกันเยอะๆเนี่ยแม่พรบ่ได้ไปวันเลยว่า ตรงนี้จะเท่าไหร่กลุ่มนี้จะเท่าไหร่บ่ได้วัน ขอให้เขามาช่วยเรา
มันต้องใช่คือมันใช้เหตุผลไม่ได้แล้วอะเหตุผล
คือตอนนี้เอาอะไรมาอ้างมันไม่ได้แล้ว
ไม่คำว่าใช้ใช้เหตุผลเหตุผลคำว่ารถบัสไม่จอด เหตุผลเหรอ
เป็นไปไม่ได้
นี่เป็นเหตุผลที่
ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้น เพราะว่าออกมาด้วยกัน ออกมาก็รู้ว่าเราจะมาแสดงที่นี่ จะเอาหูไปกินปนทั้งไหนจะจะมาหูว่ามุข่อยมีงาน ถ้าจะพูดว่ารถไม่ว่าเรามีงานอ่ะ
เพราะเมื่อเช้ารถบัส
ยิ่งฟังไม่ขึ้นอีก
รถบัสมาเมื่อเช้านี้ ก็มา
ดูเวลาให้แม่ด้วย
ตอนนี้สาม
แต่งหน้าเลยลูก แต่งหน้า มืออื่นพี่น้อง มืออื่นแม่พรจะได้ชี้แจงอีพี่น้องฟังหลายอย่างหลายแนวอีหลี นะคะ อ่ะ คือจริง ๆ วันนี้เนี่ยบอกพี่บอกน้องไปก่อน บอกพ่อยัง พ่อว่าถ้าเกิดเห็นไลฟ์สดอ่ะ เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่น ทำไมออกมาแบบนี้แม่พรก็ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือเหตุผลแบบนี้
วันนี้จะเข้า
คือจริงๆนะเราจะไม่พูดอะไรแล้วว่าสิโอ๊ตเอาที่สุด
แดนเซอร์เก็บมาคน
ว่าสิโอ๊ตเอาที่สุด
ไม่ได้โม้หรอกค่ะพี่ แอล อี ดี สุดที่รัก มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆมันเกือบร้อยคนที่เราจ้างอ่ะอย่างต่ำหกสิบคนค่ะที่เราเอามา
ใช่
คือทีมละสามสิบสามสิบมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นแบบว่าสามสิบสามสิบเนี่ยอันนี้คือเราตั้งทีมของเราส standard ของวงเราอยู่ ประมาณนี้
วงเรามันมีอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าตรงนั้นคือต้องเอามาเสริมทัพค่ะ อืม เราต้องเอามาเสริมทัพ คือตั้งแต่ที่แรกที่เราเฮ็ดเฮาเฮ็ดแบบนี้ตลอด นะคะ แต่ว่า ตามที่คุยกันมันไม่ใช่ เพราะเอาซะแท้คือบ่แม่น จะพลาดทุกงานเลย เฮ็ดให้แม่เนี่ยต้องปวดหัว ต้องหามาเสริมตลอด ทำไมต้องเป็นแบบนี้ แล้ววันนี้ที่ว่าบ่ให้เว้าน่ะเป็นไปบ่ได้ คือวันนี้คือไม่พาเด็กเข้ามาเลยอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไง ไม่พาเด็กเข้ามาเลย มันเป็นไปได้ยังไง ถามว่าว่าหักหน้ากัน หรือถามว่าว่าอยากเฮ็ดให้กันเสียหายน่ะสิว่าอย่างอื่นบ่ให้ว่าอย่างใด แม่นบ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นแม่พรต้องชี้แจงให้พี่น้องทราบ แต่พรุ่งนี้น่ะเราจะได้คุยกัน แม่พรเศร้ายอมคนแล้ว มันยอมมาตลอด ยอมมาตลอดตั้งแต่ตอนแรกแล้ว เพราะหยัง เพราะว่าแม่พรบ่มีทางเลือก แม่พรอยากให้ทุกอย่างลงตัว ถึงได้ยอม เพราะออกงานซะแท้ ในเมื่อมันไม่เยอะมันไม่อลังการเราก็ต้องหา
เพราะว่าเมื่อเช้า
คุณก็ยังบิดพลิ้วชนะแต่ฉันก็ยังยอมอ่ะ บิดพลิ้ว ไม่ได้เป๊ะเหมือนที่คุยกัน เราก็ต้องหามาเสริมคุณอ่ะ เอาอยากให้งามปันไดอยากให้ดีปันไดเฮาบ่เอาเรื่องเฮาบ่เว้าบ่เตือนบ่หยังใจดีค่ะ แล้วเงินก็จ่ายปกติ จ่ายปกติค่ะ แต่วันนี้มันไม่ได้วันนี้ก็ต้องคุยแล้ว แสดงว่าคุณน่ะไปทำกับวงอื่นมาเยอะแล้วถ้างั้นน่ะ เราไม่รู้ แต่คุณจะมาทำกับเราแบบนี้ไม่ได้ แม่พ่อนย่อมคนย่อมเฉพาะแม่พ่อนผิด แต่ถ้าไม่ผิดไม่มีวันยอมจะบอกให้ แม่พ่อนไม่เคยยอมคน บอกแค่นี้ล่ะ ไม่ยอม
มีการซื้อตัวใดคือตามตามที่คุยกันตกลงกันนะคะแม่ในเบื้องต้นเลยบอกว่า คือเขาก็มีวงของเขาวงหมอลำของเขานี่แหละเอ้า แต่เขาบอกว่าถ้าวงของเขาติดงานอ่ะเขาก็จะเอาแดนของเขาอ่ะมาให้เราเป็นหลักแดนที่มาซ้อมอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าเพชรลำเพลินเป็นหลัก จะเป็นอย่างไรงานจะชนกันก็เพชรลำเพลินเป็นหลักก็คือสัญญาปีต่อปี
เขาจะไปหาที่อื่น
สัญ